สวัสดีค่ะนุกนะคะ วันนี้นะคะนุกอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะโชว์รูมรถมือสองที่ใหญ่สุดและดีที่สุดย่านมีนบุรีนะคะ วันนี้อยู่กับรถที่ขายดีมากๆนะคะสำหรับตอนนี้เป็นรถยี่ห้อ Toyota Corolla Altis นะคะคันนี้เครื่อง พันหกร้อย ตัว G จะเป็นรุ่นท็อปสุดในรุ่นเลยนะคะ เครื่อง พันหกร้อย ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ราคาขายเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย ใช้เงินแค่ หนึ่งพัน บาทในการจอง แต่ว่าลูกค้าได้คืนวันรับรถนะคะ อันนี้จัดแบบออกรถศูนย์บาทไปให้ลูกค้าได้เลยนะคะ สภาพรถสวยๆเดิมๆตอนนี้นะคะ มีเข้ามาประมาณ สิบ กว่าคันนะคะ พี่มาเลือกรถที่ร้านได้เลยนะคะ มาเลือกก่อน มีสิทธิ์ก่อนนะคะ เปิดมาดูด้านในนะคะ คันนี้รุ่นนี้จะเป็นสีทูโทนนะคะ เบาะหนังสีครีม เบาะไม่มีแตก ไม่มีขาด ไม่มียับนะคะ บอกเลยว่าสภาพกิบกิบเลย พวงมาลัยไม่มีสึกหรอนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่ากิโลนะคะ ไมล์แท้เช็คประวัติได้ รถทุกคันนะคะ ข้อดีของที่ร้านเราเลยนะคะ จะเช็คประวัติแหล่งที่มาได้หมดเลยนะคะ ว่ารถมาจากไหนนะคะ แล้วก็รถทุกคันเนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นรถมือเดียวนะคะ เข้าศูนย์ทุกระยะด้วยนะคะเช็คประวัติได้หมด รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่ยอดนิยมนะคะ ภายในกว้าง นั่งสบาย ขับดี ช่วงล่างแน่นๆนะคะ ลูกค้าสามารถมาดูรถจริง แล้วทดลองขับรถก่อนได้นะคะ สีบรอนซ์นะคะ ดูแลง่ายนะคะ ดูแลรักษาง่าย สีนี้เป็นรุ่นที่แบบว่านิยมนะคะ เพราะว่าเป็นสีที่ดูแลง่ายสุดแล้วนะคะ ใช้ไปกี่ปีก็ไม่เก่านะคะ มีหลายคัน ชอบทะเบียนไหนนะคะ มาเลือกก่อนได้เลยนะคะ สนใจยังไงนะคะ สามารถติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถได้นะ ไม่สะดวกเดินทางมาก็ติดต่อมานะคะ เดี๋ยวนุกมีบริการส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงบ้านเลยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ไม่สะดวกเดินทางมารับรถ เราก็จะมีบริการส่งรถสไลด์ไปเหมือนกันนะคะ ถ้าติดขัดตรงไหนนะคะ คุยกันก่อนได้เลยเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะคะ มาดูรถให้ถูกใจก่อนได้เลย เรามีธนาคารรองรับเกือบทุกสถาบันการเงินนะคะ สภาพรถทุกคันก็การันตีอยู่แล้ว ไม่มีการชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำมาขายแน่นอนนะคะ สภาพรถเดิมๆ มาดูรถจริงได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนไม่มั่นใจสามารถพาช่างมาดูรถได้นะคะ มาดูเล่มจริงก่อนตัดสินใจซื้อได้เลย สนใจยังไงนะคะ ติดต่อหานุกได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ หรือมาดูรถคันอื่นๆได้เลยนะคะ รถเรามีให้เลือกมากกว่า สามร้อยห้าสิบ คันนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีรถอัปเดตกันให้ดูตลอดเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ